โอ๊ย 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 อะไรเนี่ย เกะกะ โอ๊ยคนยิ่งรีบๆอยู่
คุณครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ ให้ผมช่วยไหม
เจ็บนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วนี่คุณกำลังจะไปไหนเหรอครับ
ฉันกำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์งานบริษัทนี้ค่ะ
โอ้ เหมือนกันเลยครับ ผมก็กำลังจะไปสัมภาษณ์งานที่นี่เหมือนกัน งั้นเราไปด้วยกันเลยไหมครับ
ค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ฉันได้ดูโปรไฟล์ของพวกคุณเนี่ยครบทุกคนแล้วนะคะ พวกคุณทุกคนต่างมีผลงานดีๆกันทั้งนั้น แต่ต้องแจ้งก่อนค่ะ ตำแหน่งงานนี้มีคนมาสมัครเยอะมากๆ ฉันยังไม่ได้คนที่มีคุณสมบัติตามที่ฉันตั้งไว้ แต่ฉันคิดว่าวันนี้ฉันน่าจะได้แล้วค่ะ อ้อ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำให้รู้จักก่อน นี่แนทค่ะ พี่สาวของดิฉันเอง ดิฉันคิดว่าทุกคนน่าจะได้เจอเธอที่หน้าบริษัทแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉันอยากจะทราบว่าใครเป็นคนช่วยพี่สาวฉันเอาไว้คะ
ผมครับ
ฉันค่ะ
พี่แนทบอกหน่อยสิ ใครช่วยพี่เอาไว้
คนนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเลือกคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดเลยแล้วกันนะคะ ยินดีด้วยค่ะคุณฟุก คุณได้รับตำแหน่งนี้
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เอ้า นี่คุณเอาอะไรมาตัดสินนะครับ เรายังไม่สัมภาษณ์กันเลยนะครับ
นั่นสิคะ ผลงานของฉันก็มีตั้งเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ผลงานของพวกคุณเนี่ยเป็นผลงานที่ดีๆกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าคุณทั้งสองคนยังขาดคุณสมบัติอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
ฉันขาดอะไรคะ คุณรู้ไหมคะว่าฉันเคยทำยอดได้เป็นสิบสิบล้านเลยนะคะ
ผมก็จบปริญญาโทมา คุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับ
สิ่งที่พวกคุณทั้งสองคนขาด คือการมีน้ำใจและความซื่อสัตย์ค่ะ บริษัทฉันไม่ได้ต้องการแค่คนเก่งเท่านั้น แต่ต้องการคนที่ทั้งเก่งและเป็นคนดีด้วย ยินดีด้วยนะคะคุณฟุก อ๋อแล้วก็คุณทั้งสองคน ยังไงก็ต้องเสียใจด้วยนะคะที่ไม่ได้รับตำแหน่ง นี่ค่ะโน้ตบุ๊กในการทำงานของคุณ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ รถประจำตำแหน่ง
ยินดีด้วยนะคะคุณซุป
ได้นะครับ นี่ครับ
เต็มที่เลยนะคะคุณแม่เพราะที่เนี่ยคือร้านบุฟเฟ่ต์เราต้องกินให้มันเยอะๆแล้วก็ให้มันคุ้มๆค่ะ
ทีเดียวเอาให้คุ้มไปเลย ที่จะไม่ต้องเดินบ่อย เดี๋ยวค่อยมาตักใหม่
หมดเลยละกัน คุณแม่ใส่แค่นั้นมันจะไปพออะไรล่ะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห ใส่เครื่องปรุงขนาดนั้น จะกินกันได้ยังไงเนี่ย
กินได้สิคะคุณลุงเราสองคนแม่ลูกอ่ะชอบทานรสจัดค่ะ เต็มที่เลยนะคะคุณแม่ร้านบุฟเฟ่ต์เราต้องเอาให้คุ้มค่ะ
ร้านบุฟเฟ่ต์ก็จริง แต่น่าจะเกรงใจเจ้าของร้านบ้าง
กินทั้งทีอ่ะมันก็ต้องกินให้คุ้มใส่อีกเลย
ใส่ใส่ ไม่แซ่บถึงใจ
ผมว่ามันเยอะไปแล้วนะครับ
เฮ้ย มันไม่เยอะไปหรอกค่ะคุณลุงก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกับคุณแม่ชอบทานรสจัด
ใช่ลูกเดี๋ยววันหลังเรามากินกันอีกนะเอาให้ร้านเจ๊งไปเลย
ได้ ผมจะยืนดูกินให้หมดด้วยนะ
แค่เนี้ยสบายอยู่แล้ว อือหือ อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่
อืมถึงใจเลยลูก
หมดแล้ว ลุงคะเอามาอีกที่หนึ่งเอาเครื่องปรุงมาด้วยนะ
กินนี่เข้าไปได้ไงเนี่ยพริกร้านนี้ก็เผ็ดซะด้วย
เผ็ดมากเลยนะคะคุณแม่
ผมว่าพอได้แล้วมั้งครับ
นี่ลุงถ้าลุงไม่เอามาให้ฉันนะก็แสดงว่าลุงหลอกลวงประชาชนและถ้าลุงไม่เอามาให้นะฉันจะโพสต์ประจานให้ร้านลุงเจ๊งไปเลย
ใช่นี่มันร้านบุฟเฟ่ก็เขียนอยู่ว่ากินไม่อั้นอ่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่นี่ถ้าลุงไม่รีบเอามาให้นะโดนแน่แล้วๆ
ยังยังไม่ไปอีก ถ้าแกไม่ทำให้นะฉันจะให้ลูกสาวฉันน่ะโพสต์ประจานไลฟ์สดอ่ะประจานแกเลยแกรู้ป่ะลูกสาวฉันน่ะมีผู้ติดตามไปพันเลยนะ เคลียร์พื้นที่ค่ะคุณลูก เดี๋ยวได้ยกมาใหม่
ได้แล้วครับ
เคลียร์ให้ด้วยสิ แล้วเอาเครื่องปรุงมาด้วยนะ
ได้ครับ
ค่ะอะไรไปสักอย่าง พริกน้ำส้ม คุณแม่ ทำไมรอบนี้มันเผ็ดจังเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิ แม่ว่าแม่เริ่มกินไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ได้นะคะคุณแม่เราเหลือเยอะกันขนาดเนี้ย คุณแม่กินนี่ค่ะคุณแม่
อย่าทิพย์ แม่แบ่งให้แกครึ่งหนึ่งนะแม่ไม่ไหวแล้วว่ะ
เออเออ คุณแม่ แม่เออเออจะกินหมดได้ไงคะคุณแม่
อ้าวกินทั้งหมดล่ะถ้ากินไม่หมดโดนปรับนะ
นี่ไงคะพ่อไม้ มาแล้วค่ะพ่อ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีลูก
นี่พัดแฟนหนูเองค่ะพ่อ
หืมหนึ่งหน้าด้านชอบแย่งแฟนชาวบ้าน
ทิพย์แล้วคุณมาที่นี่ได้ไง
ไอ้ผู้ชายหลอกลวงแกกล้าหลอกลูกสาวฉันเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ มายงงไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมกับทิพย์ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกันเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราคุยกันทุกวันน่ะ มันหมายความว่ายังไงอะ
ทิพย์
ที่ฉันมาที่เนี่ย เพราะฉันรู้ว่าร้านเนี้ย มันเป็นร้านของพ่อเธอ ลุงคะ ลุงเลี้ยงลูกยังไงอะถึงได้นิสัยต่ำชอบแย่งแฟนชาวบ้านแบบเนี้ย
ใช่ รู้จักสั่งสอนลูกตัวเองบ้างนะ
ไม่หนูทำอย่างนั้นจริงเหรอลูก
พัด คุณต้องอธิบายเรื่องนี้นะ
ไม่ ผมกับทิพย์ไม่ได้เป็นแฟนกัน มีแต่ทิพย์ที่คิดไปเอง
ทิพย์ ไหนแกว่าแกกับเขาอะตกลงเป็นแฟนกันแล้วไง
ก็ใช่ไงหนูตกลงกับเขาแล้ว
นี่สรุปว่าคิดไปเองเหรอคะ
นี่แกหุบปากมาตรงนี้เลยนะ แม่ค่ะ โอ๊ย อ๋อ นี่โอ๊ยอะไรอ่ะโอ๊ยปวดท้องอะคุณแม่ อ๋อโอ๊ย โอ๊ยแม่ก็เป็นอ่ะ โอ๊ยทำไงดีคะเนี่ย
เป็นไงไหวไหมครับไหวไหมผมบอกแล้วอย่าใส่พริกเยอะ
อ๋อ
ถ้าปวดท้องมากไปโรงพยาบาลไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยค่ะคะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยนะคะพาไปโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
พัดคะ พาไปโรงพยาบาลเลยก็ได้ค่ะ จะได้รักษาอาการคิดไปเองได้ด้วย ไปค่ะ
ไปค่ะคุณแม่ค่ะไปค่ะกระเป๋า ช่วยฉันด้วย โอ๊ย
เดี๋ยวมานะคะพ่อ
ไปลูกไป
นึกว่าชอบกินเผ็ดที่แท้ก็ตามผู้ชายนี่เอง